ยังไงฟ้ามาแล้วไหลลงมาใหม่ combo หัวใจสีชมพูยังไง250บาทเลยเหยียบไหลลงมาต่อ combo หัวใจสีเขียวคูณ8แล้วหมับให้เลยเรียบร้อยทุกคนคูณ12แล้วหมับต่ออย่างนี้หัวใจสีชมพูมาแล้วคูณ16แล้วหมับต่อคูณ16ก็ไปเลยเงินรางวัลก้อนโต super mega แน่นอนครับแตกไปหมดเลยโอ้โห4,560 บาท
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่ควรทำตาม แต่ไม่ได้ห้าม เด็กควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ดูดกัญชากรุณาแหกตาอ่าน
กราบสวัสดีมิตรสหายสายปั้นทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มีในเกมช่างตีเหล็กของค่าย pg ทุกคนเกมค่อนข้างใหม่แต่ก็ยังเป็นตำนานอยู่เพราะแต่จริงๆก่อนอื่นนะครับขออนุญาตขยับแบบก่อนเลยตอนนี้แล้วมาทุน650 บาทเป็น5 บาทนะครับทุกคนกด confirm เปิดเทอร์โบหมุนแล้วเราก็เริ่มหมุนกันเลยว่าไงทุกคนหมุนแรกเหยียบไหลลงมาโอ้โหหมุน2ยังไงครับทุกคนสีฟ้ามาแล้วแล้วไหลลงมาใหม่โอ้โหยังไงหัวใจสีชมพูมาแล้ว13 บาทแล้วเหยียบลงมาใหม่เรียบร้อยเป็นคนแตกไปก่อนเลยเหยียบลงมายังไงค้อนกระดาษมาแล้วเหยียบไหลลงมาใหม่เรียบร้อย combo ไปแล้วคูณ2รออยู่เลยเหยียบไหลลงมา combo โล่เข้าไปคูณ6แล้วมับเข้าให้ยังไงครับทุกคนโอ้โหเรียบร้อยเลยอย่างนี้เขียวชมพูคูณ12รออยู่เลยเหยียบลงมาหมับให้เลยเงินรางวัล big win ทุกคนแตกไปแล้วแน่นอนจังหวะนี้ super mega win 732 บาทครับไปลุ้นกันต่อว่ายังไงตอนนี้ทุกคนไปลุ้นกันต่อเล่นเลยยาวๆเลยทุกคนเพิ่มไปเลยครับ10 บาทเลยเหยียบลงมาใหม่ combo ค้อนเข้าไป10 บาทแล้วเหยียบไหลลงมาต่อโอ้โหหน้ากากทองเข้าไปโอ้โหหน้าทองหน้าทองมาแล้วคูณเข้าไปแล้วคูณ4แล้วมาว่าอย่างนี้เงินรางวัลก้อนโตครับแตกไปแล้ว super mega win 540 บาทเช่นเคยโอ้โหยังไงครับทุกคนไปลุ้นกันต่อยาวๆเลยจังหวะนี้และไปลุ้นกันต่อเลยแล้วเหยียบลงมาใหม่ combo ค้อนเข้าไป40 บาทเชื่อมเครื่องตีอีก50และเหยียบ combo ดาวคูณ4และไหลลงมาใหม่มากไว้โอ้โห7 4 28อย่างนี้เงินรางวัล big win แตกไปก่อนเลยทุกคน280 บาท ว่ายังไงตอนนี้เราไปดูกันต่อทุกคนยาวๆได้เลยแล้วไปดูกันต่อเลยเหยียบลงมาใหม่ไหลลงมาต่อแล้วหมุนหมุนลงมาใหม่ว่ายังไงตอนนี้เลยเหยียบมาเรียบร้อยค้อนตีมาแล้วเหยียบไหลลงมาใหม่มาแล้ว combo ค้อนเหล็กคูณ400อยู่แล้วเหยียบไหลลงมาไม่ดาบก็หน้าทองยังไงยังไงหน้าทองมาไหมแล้วเหยียบเรียบร้อย combo โล่เข้าไปก่อนคูณ2เป็นคูณ6ว่ายังไงตอนนี้มาอีกแล้วมาแล้วโล่ทองมาแล้วเหยียบไหลลงมาโอ้โห combo มีดดาบเข้าไปคูณ8แล้วเหยียบไหลลงมายังไงครับทุกคนยังไงตอนนี้แล้วเหยียบเหยียบเหยียบโอ้โหคูณ8เข้าไปเลยเงินรางวัล big win แตกไปแล้วแน่นอนจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อย super mega win ทุกคน1,240 บาทเราไปลุ้นกันต่อได้เลยว่ายังไงทุกคนตอนนี้แล้วเหยียบเหยียบเหยียบลงมาใหม่ไหลลงมาต่ออีกนิดนึง combo ดาบและเหยียบไหลลงมาต่อนิดนึงโอ้โหเชื่อมค้อนเข้าไป70 บาทคูณ4และเหยียบไหลลงมาใหม่เรียบร้อยครับโล่ค้อนและเหยียบไหลลงมาต่อคูณ10เข้าไปมาไฟอย่างนี้เงินรางวัลก้อนโตทุกคนแตกไปแล้วแน่นอนจังหวะนี้ super mega win 1,400 บาทครับทุกคนเราไปลุ้นกันต่อยาวๆได้ครับว่ายังไงทุกคนตอนนี้ขอแบบบึ้มบัมซัมเบ้ได้ไหมขอสัก30,000เลยเหยียบเหยียบจะถึงไหมเราไปลุ้นกันเลยเลยเหยียบเหยียบไหลลงมาต่อ combo โล่และเหยียบไหลลงมาใหม่นิดนึงโอ้โหเชื่อมเครื่องตีคูณ2แล้วเหยียบไหลลงมาใหม่ดาบหน้ากากทองแล้วเหยียบไหลลงมาใหม่อย่างนี้คูณ6แล้วมาเขาให้เงินรางวัล big win แตกไปแล้วแน่นอนจังหวะนี้660 บาทครับทุกคน ยาวๆไปก่อนทุกคนยาวๆไปก่อนว่ายังไงตอนนี้ไปดูกันต่อได้เลยโอ้โหเพิ่มไปเลย30 บาทเลยเยียบไหลลงมาใหม่ combo ดาบและเยียบไหลลงมาต่อนิดนึงเรียบร้อยเชื่อมเครื่องตี285และเยียบไหลลงมาดอกทองค้อนคูณ8และเยียบเรียบร้อยคูณ13โอ้โหเงินรางวัลก้อนโตทุกคนแตกไปแล้วแน่นอนจังหวะนี้ super mega 3,840 บาทครับทุกคน โอ้โห ว่ายังไงทุกคนไปลุ้นกันต่อเลยเยียบลงมาใหม่ไหลลงมาต่ออีกนิดหนึ่ง combo ค้อนเข้าไปไหลลงมาใหม่ดอกนี้โอ้โห เชื่อมฟ้าไหลต่ออีกนิดนึงยังไงจังหวะนี้63 บาทเองเหรอแล้วเยียบเรียบร้อยครับทุกคนสีชมพูมาแล้วเยียบไหลลงมาใหม่ยังไง6 บาทไปลุ้นกันต่อเลยเยียบ ยังไงครับค้อนตีมาแล้วเยียบไหลลงมาใหม่ combo โล่เข้าไปทุกคน120 บาทแล้วเยียบไหลลงมาต่อยังไงเขาเลยเยียบลงมาโอ้โหค้อนเครื่องตี270 บาทแล้วเยียบไหลลงมาใหม่ combo ดาบไปแล้วนอนจังหวะนี้คูณ4เข้าไปแล้วหมับเข้าให้เลยเงินรางวัล big win แตกไปแล้วนอนจังหวะนี้โอ้โห big win ธรรมดาทุกคน mega win 1,440 บาท เราไปลุ้นกันต่อได้เลยว่ายังไงทุกคนตอนนี้ยาวๆได้เลยเพิ่มไปเลยแล้วกันสัก50 บาทและเหยียบลงมาใหม่ไหลลงมาต่ออีกนิดนึงอีกหน่อยนึงทุกคน combo ค้อนโล่และเหยียบไหลลงมาต่อนิดนึงเชื่อมเครื่องตีเข้าไปคูณ6แล้วมาให้เลยอย่างนี้คูณ6เข้าไปเลยเงินรางวัลก้อนโตแตกไปแล้วโอ้โห mega win 2,100 บาทครับทุกคน ไปลุ้นกันต่อยาวๆได้เลยว่ายังไงตอนนี้ และขอแบบประมาณสามเบเลยเหยียบลงมาใหม่โอ้โหเพิ่ง1,200เองขอไว้30,000เลยเหยียบไหลลงมาใหม่12,000แล้วเหยียบไหลต่อ combo ดาบคูณ4แล้วหมับมาให้อย่างนี้เชื่อมโลเข้าไปทุกคนไปคูณ8แล้วไหลลงมาอย่างนี้โอ้โห8 5 40 big win super mega แตกไปก่อนแล้วทุกคนจังหวะนี้โอ้โห 4,000 บาทครับทุกคน ยังไงครับทุกคนยังไงการไปลุ้นกันต่อ ยาวๆได้เลยทุกคนยาวๆได้เลยจังหวะนี้ขออนุญาตเลยการไปกันต่อเลยเยียบลงมาใหม่ไหลลงมาต่อ combo หน้ากากทองเข้าไปทุกคนโหยเครื่องตีด้วยเหมาหมดแผงไปเลย แล้วว่ายังไงทุกคนจังหวะนี้คูณ10เข้าไปแล้วหมับเข้าให้เลยโอ้โหยังไงครับค้อนมาแล้วคูณ14และเหยียบไหลลงมาหมับเข้าให้เลยเงินรางวัลก้อนโต big win แตกไปแล้วนะจังหวะนี้ super mega win 4,690 บาทครับทุกคนเราไปดูกันต่อได้เลยครับว่ายังไงทุกคนตอนนี้ยาวๆได้เลยโอ้โหไปลุ้นกันต่อและเหยียบไหลลงมาใหม่ combo ค้อนเข้ามา250 บาทและเหยียบไหลลงมาใหม่นิดนึงเชื่อมเครื่องตี350 บาทและเหยียบ combo หัวใจสีชมพูแขวงความรักที่บริสุทธิ์หรือเปล่าคุณเข้าไปแล้วหมับให้ลิงเลยโอ้โห big win แตกไปกันเลย2,175 บาททุกคนอะไรครับเนี่ย ขอแบบบึ้มบ้าสเบ้สตาร์และเหยียบลงมาใหม่ไหลลงต่ออีกนิดนึงทุกคนอีกหน่อยนึงว่ายังไงตอนนี้เลยเหยียบลงมาได้เลยและเหยียบ และไหลต่อยังไงฟ้ามาแล้วไหลลงมาใหม่ combo หัวใจสีชมพูยังไง250 บาทเลยเหยียบไหลลงมาต่อ combo หัวใจสีเขียวคูณไปแล้วหมับให้เลยเรียบร้อยครับทุกคนคูณ12แล้วหมับต่ออย่างนี้หัวใจสีชมพูมาแล้วคูณ16แล้วหมับต่อคูณ16เข้าไปเลยเงินรางวัลก็โต super mega แน่นอนครับแตกไปทั้งหมดเลยโอ้โห 4,560 บาท สำหรับวันนี้ทุกคนผมเล่นได้เยอะเกินโทรมากพอแล้วผมขอตัวเลิกก่อนดีกว่านะทุกคนบ๊ายบาย